ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ อันนี้มันเป็นคิวของราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกที่เกิดในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกาถึงวันที่ สิบสี่ ธันวานะคะ นี่เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะ ประจำเดือนเมษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ เป็นความรักโดยรวม ใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว ก็ข้ามผ่านไปเลยไม่เป็นไรนะคะ ดูเพื่อความ บันเทิงกันได้นะคะ แล้วก็เป็นอย่างไรกันบ้างท่านผู้ชมนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ อาจจะทำให้หลายๆท่านไม่กล้าออกจากบ้านเลยนะคะ ใช้ชีวิตแบบว่าให้มันปลอดภัยที่สุดนะคะ ก็นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังกันนะคะ เรามาว่ากันถึงชาวราศีพิจิกนะคะ เออ ความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ วันนี้มันอาจจะแปลกๆหน่อยเพราะว่าแม่ตั้งกล้องมุมใหม่ เพราะว่ามุมเดิมที่มันหันหน้าเข้าเข้าหาตัวน่ะ มีท่านผู้ชมเขาบอกว่าน่ากลัวอย่างเงี้ย ตั้งกล้องมุมนี้น่ากลัว เราก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นแบบเนี้ยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ดูแล้วรู้สึกแปลกๆกันไหม เข้ามาเม้นได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ พร้อมรับฟัง นี่ราศีพิจิกนะคะ อ่ะ มาว่ากันเลย The Magician The Magician The Magician นี่คือความรักของราศีพิจิกที่มีคู่นะคะ อืม คู่ของคุณและตัวของคุณด้วย เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนรู้จัก เรียกได้ว่าเก่งทุกวิชาอาชีพใน ใน ในที่ตัวเองทำอะ ในส่วนที่ตัวเองทำ รวมไปถึงความมั่นคงด้วยนะ ความมั่นคง ชาวราศีพิจิกบางท่านเนี่ยจะเป็น เรียกได้ว่าเป็นคู่บุญบารมีอ่ะ คู่อุปถัมภ์ คือเป็น เป็นคนที่มีคู่หรือตัวท่านเองอ่ะ เป็นคนมีความสามารถ จัดการดูแลชีวิตได้ดีได้มั่นคงนะคะ เออ เป็นความรักที่ดีนะคะ ทำให้ชีวิตคู่มีความมั่นคงนะคะ นอกจากความรักที่มั่นคงแล้ว ชีวิตคู่ก็ยังมั่นคงด้วยนะคะ เป็นเรื่องที่ดีมาก โดยเฉพาะ Wheel of Fortune The Emperor กับ Wheel of Fortune เนี่ย <laughs> พูดผิดอีกแล้ว ทำไมต้องรีบพูด The Emperor และ Wheel of Fortune นี่ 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 ออกมายืนยันแล้วว่าความรักของคุณยังเป็นคนเดิมนะคะ เป็นคนเดิม คนที่ใช่ คนที่เก่ง คนที่เป็นคนดี คนมีความสามารถนะคะ ในบางรายอาจจะมีคู่ที่อายุมากกว่ามากๆนะคะ หรือเป็นคู่ที่คบกันมานานนะคะ ใช้ชีวิตคู่กันมานาน แต่ในบางรายอาจจะไม่แต่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่อยู่ด้วยกันแบบอย่างมีความสุขอย่างเงี้ยนะคะ บางทีบางครั้งไอ้การแต่งงานเนี่ย มันก็ไม่ได้ เอ่อสำคัญสำหรับชีวิตคู่เสมอไปนะคะ ความสำคัญในชีวิตคู่มันอยู่ที่ความมั่นคงนะคะ ของจิตใจของความรัก ความซื่อสัตย์ที่มีต่อคู่ครองของเรานะคะ อืม ของชาวพิจิกนี่ดีมากนะคะ ในเรื่องของความรัก เพราะคุณเป็นคู่ที่นะคะ เป็นคู่กันมาแต่อดีตชาติอะนะคะ อืม The Devil นะคะเนี่ย ทั้งอดีตชาติ ทั้งปัจจุบันชาติ และชาติต่อๆไป ไหมอะ เพราะว่าไพ่มันออกมายืนยันสักขนาดนี้อะนะคะ ว่าแบบเป็นคู่บุญบารมีกันจริงๆ สำหรับคนมีคู่นะ ที่ชีวิตที่ดีอยู่แล้วนะคะ คือเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่ส่งเสริม ส่งเสริมฐานะ ส่งเสริมชีวิตให้มันเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ สำหรับคนที่มีความรักสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ต้องบอกเลยว่าในชาวพิจิกบางท่านน่ะ ความรักของท่านน่ะดีนะคะ มั่นคงแต่ว่าอาจจะไม่หวาน เพราะว่า The Emperor น่ะไม่หวาน รักมั่นคง รักนาน คบกันยาวๆ คือใน ในสถานะไม่ชัดเจน หรือว่าคนคุยกันในบางคู่เนี่ย มีความมั่นคงต่อกันนะ เออ คุยกันยาวๆ อยาก อยากคบกันยาวๆ ประมาณนั้นนะคะนะคะ เพราะว่าเนี่ย The Hermit เนี่ยนะคะ คือมั่นคงต่อคู่ครองของตัวเองอ่ะ อืม นะคะ คิดว่าคนคุยเนี่ยยกระดับสถานะมาเป็นแบบนะ เป็นแฟนกันได้เลยนะ พูดถึงชาวพิจิกเนี่ย เออ มีความมั่นคงนะคะ มีความ เรียกได้ว่ามีกันและกันนะคะ ถึงแม้จะไม่หวาน จะไม่หวานเวอร์นะคะ จะไม่แสดงออกแต่นะคะ มีความรักความจริงใจให้กับกันนะคะ นี่แหละก็จะเป็นดวงความรักของชาวพิจิกประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้แม่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแม่ในการทำงานในทุกๆคลิปเลยนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านระมัดระวังนะคะ สุขภาพนะคะ ขอให้ปลอดภัยจากโควิดทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ